ครับผมก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ กลับมาพบกับ นกรทัพราชคือเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่ห่างหาย กันไปหลายวันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการหาอยู่หากิน ตามฤดูกาลหาอยู่หากินแบบฟรีสไตล์ของนกรทัพราชเนาะพี่น้อง ก็ วันนี้ก็ได้มีเวลาพี่น้อง มาหาอยู่หากินเหมือนเดิมเนาะพี่น้องก็ จะพามาปักเบ็ดพี่น้อง ว่าจะ หยุดปักเบ็ดแล้วล่ะ ว่าจะดักหนูแต่ว่า <coughs> มันก็ยังมีปูน้อยพี่น้องมีปูน้อยแล้วก็มีเหยื่อเนาะ มีเหยื่อแล้วก็มี ลำห้วยที่นกรที่ยังไม่เคยใส่เนาะพี่น้อง นกรก็จะพาพี่น้องมาลองใส่ดู แล้วก็จะเอาบ่วง ดักหนูพี่น้อง เอาบ่วงมาหาดักหนูด้วยตามนี้เนาะ เผื่อมีเวลาเนาะ ก็หาอยู่หากินกันไปพี่น้องวันนี้หากินสองอย่างเลยทั้งดักหนูทั้งปักเบ็ดเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะอะไรจะได้กินเนาะพี่น้องหาอยู่หากินไปตามฤดูกาลตามฟรีสไตล์ของนกรเนาะ หาอะไรก็ได้กินนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้อย่างหนึ่งต้องได้อย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า ออกมาแล้วก็ไม่อยากให้ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้ม อะไรหรือเปล่าสำหรับการหาอยู่หากินค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ นานๆทีมาเจอกันล่ะนกรก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้ เอาเดี๋ยวนกรจะพาไปปักเบ็ดก่อนพี่น้องถ้าปักเบ็ดเสร็จก็จะพาไปดักหนูเนาะ ว่าจะดักยังไงหรือว่าใช้เหยื่ออะไรตัวไหนก็ไปดูกันในคลิปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปดูกันเลยครับสำหรับปักเบ็ดเหยื่อปูวันนี้เนาะ ปักเบ็ดเหยื่อปูเนาะพี่น้องเป็นเหยื่อปูอย่างเดียวที่พอหาได้ในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปดูกันครับผม ไปครับผม การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมพี่น้อง เป็นการใส่เหยื่อปูเนาะพี่น้องหลังแรกเนาะพี่น้อง ก็หาอยู่หากินกันไปพี่น้องไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหม สำหรับการปักเบ็ดค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เป็นเหยื่อปูเนาะพี่น้องเนาะนี่ แล้วกองนี่ใส่ตัวขนาดนี้แหละพี่น้องนี่เห็นไหมครับ อาจจะไกลนิดหน่อยพี่น้อง อ่ะ แล้วกองใส่ดูพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องนกรใส่ก็ประมาณนี้ครับ โอ้เสียบยาก หาเสียบยากพี่น้องมันเป็นหลากใหม่เนาะ เสียบให้มันมั่นคงนิดนึงพี่น้อง เราก็อาศัยปลาใหญ่เนาะพี่น้อง โอ้ ดินมันหลวมพี่น้อง ดินน้ำท่วมเนาะมันหลวม อ๋อ เห็นแล้วพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องก็ นกรปักเบ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องประมาณ 30-40 หลังได้เนาะพี่น้องก็ เหยื่อปูหมด <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาเหยื่อไหนมายามพี่น้อง ก็ปักหมดเลย ความลุ้นกันว่าจะมีตัวมีแต้มไหมเนาะพี่น้องสำหรับการปักเบ็ด แล้วก็ ที่เหลือพี่น้อง สายล่า หนูพี่น้อง เริ่มเข้าฤดูกาลเนาะ หาอยู่หากินแบบฟรีสไตล์ของนครทัพราชก็ จะหากินทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง ก็ <coughs> จะพาพี่น้องมาตามหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย เหมือนเดิม กุ้งเล็ก5หลังพี่น้อง แล้วก็ กับวงเดือนประมาณ16-17หลังเนาะ ก็ไม่รู้จะอยู่ครบหรือเปล่าพี่น้อง ก็ไม่ได้นับด้วยอ่ะ ถือว่าประมาณนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก่อนเดินไป ปักเบ็ด ก็เห็นรอยอยู่พี่น้อง รอยเขี่ยขุยใหญ่ๆเนาะขุยหน่อยใหญ่ขุยหน่อยผสมกันไป ก็ได้พาพี่น้องไปดัก แถวๆบอนปักเบ็ดแหละพี่น้องแต่ว่า ก็มันอยู่จะเป็นรอย ระหว่างป่ามันเนาะ ก็ขอบน้ำ ที่น้ำมันท่วมเสรินขึ้นมา ก็มาดูกันว่าจะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้องตะวันก็ ใกล้จะตกดินแล้วพี่น้อง เหลืออีกนิดๆหน่อยๆถ้าไม่มืดไม่ใช่นกรพี่น้องแต่ว่าวันนี้นกรจะไม่ให้มืดเนาะ เพราะว่าไม่ได้เอาไฟมาพี่น้อง คิดว่า จะมา ดักหนูอย่างเดียวแต่ว่า คนเฒ่าอยู่นาว่างมปูได้ประมาณ30-40ตัวนี่แหละ ก็เลย เอาเบ็ดออกมาด้วย อ่ะไปดูกันพี่น้องว่าจะมีตัวมีแต้มไหมค่ำคืนนี้แล้ว ก็ขออนุญาตไปดักหนูก่อนพี่น้องจะพาไปดักหนูเนาะให้ดักให้ดูคันแรก แล้วก็กุ้งหลังแรกเนาะพี่น้องกับเล็กก็น่าจะเป็นหลังเดียวเนาะพี่น้องเรามาตามดูกันว่า จะมีตัวมีแต้มไหมค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะไปดักกันก่อนครับจะมืดละครับผมไป พี่น้องก็ ไม่รู้ว่าเป็นรอย หนูน้อยหรือหนูใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่ รอยโกยพี่น้อง รอยโกยรอยเขี่ยกินนะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ยแหลกตื่นเลย เดี๋ยวเราก็จะให้ดูเนาะ ก็เป็นปวกครับผม ในป่านี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้อง แล้วก็ให้ดูเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นรอยหนูเล็กหรือหนูใหญ่เนี่ยพี่น้องดูดู พี่น้องช่วยกันดูด้วย พี่น้อง นี่พี่น้องรูมันเนาะ รอยออกมากินพี่น้องเขี่ยแลกระตือตื่นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้อง แต่ไม่มีขี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใช้ดูพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้องผม แล้วก็จะเริ่มดักตรงนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวตัวให้พี่น้อง เนาะ ได้ดูได้เห็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันควรจะมีตัวไหม นี่พี่น้องรอยเขี่ยเนาะ อาจจะเป็นเก่านิดนึงเนาะพี่น้องแต่ว่าน่าจะมีตัวมีแต้มอยู่พี่น้องคืนนี้เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ หนูจะอยู่ปวกนี่แหละพี่น้อง แล้วก่อนขออนุญาตพาพี่น้องไปดักหลังแรกก่อนนะพี่น้อง ไปครับผม พี่น้อง แล้วก่อนก็ใส่เหยื่อปูเนาะพี่น้องเนาะหลัง เป็นกรงเล็กเนาะพี่น้อง ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวก่อนจะให้ดูเนาะดักเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแล้วก็ดักเหยื่อปูเนาะ หลังแรกพี่น้อง ทางก็จะมีนี่พี่น้อง รอยทางเนาะ มันอาจจะมองยากเนาะพี่น้อง แล้วก็จะให้ดูพี่น้อง นี่ มันลงมาจากนี่พี่น้อง นี่ รอยหนูเนาะ อันนี้ ไปหากรงเล็กพี่น้องโอ้กรงเล็กอยู่ฝั่งขวามือเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะมีตัวมีแต้มไหมคืนนี้ ก็ขออนุญาตไปดักก่อนครับผม พี่น้องผมก็ แล้วก็ มืดตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปักว่ะ ดักบ่วงไปแล้วพี่น้อง มืดตามเคยเลยครับผมก็ โอ้เสียงนกร้องเต็มเลยพี่น้อง ควักเนาะ ก็ แล้วก็ว่าจะกลับก่อนเนาะพี่น้อง ดักบ่วงไม่เสร็จ เนาะพี่น้อง ก็ เดี๋ยวมาลุ้นเบ็ดกันพี่น้อง สักประมาณ 2-3 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นเบ็ดกันว่าจะมีตัวมีแต้มไหม สำหรับ ตอนนี้น้ากรก็ขออนุญาตขอตัวกลับไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง เนาะ โอ้มืดคือเก่าเลยพี่น้องเลยไฟก็ไม่ได้เอามาพี่น้อง อ่ะแล้วก็ขอตัวก่อนครับผม แล้วก็มาลุ้นกันพี่น้องตามมาลุ้นด้วยกันเนาะว่าจะมีตัวมีแต้มไหมก็ การปักเบ็ดแล้วก็ดักหนู ในคลิปเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยาวนะก่อนก็จะตัดเป็น1 2เนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปต่อไปต่อกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตขอตัวก่อนพี่น้องไปครับผม กลับบ้านก่อนพี่น้องครับผมไป ก็ สวัสดีครับผม มาพบกันเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ การนกรทับราช คือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ จะพาพี่น้องมาเก็บกู้เบ็ดแล้วก็ กับเล็กกับกงเล็กเนาะพี่น้องเนาะ กับเล็กเนาะกับวงเดือนก็ ดักไปหมดแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้มืดก่อนเนาะมาค่ำเนี่ยแล้วก็มากู้เอ้ย มายามเมื่อคืนนี้ ไม่ติดจักตัวเลยพี่น้องเลยก็ ไม่มีผลงานไม่มีตัวไม่มีแต้มเลยพี่น้อง วันนี้ เช้านี้ก็เนาะสายแล้วพี่น้องก็จะพาพี่น้องมาเก็บกู้เนาะ เบ็ดแล้วก็กับเล็ก ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้ม พอได้ทำกับเขาหรือเปล่าเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดูไปลุ้นกันเลยครับผมไป ลุ้นกันพี่น้อง อ้าว เฮ้ย พี่น้อง คันเบ็ดตะกอนหายพี่น้อง โอ้เรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห คนเอาหรือปลากินพี่น้อง คือ ขอให้คนเอาเด้อพี่น้องเนาะ จะได้ไม่เสียของเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ยังได้อยู่ได้กินพี่น้อง แต่ว่าถ้า มันรุดไปพันก็ต้นไม้มันคงจะไม่เหลือพี่น้อง พี่น้องผม พี่น้องเอ๋ย เรียบร้อยเลยครับ นี่นกรดัก ตรงนี้พี่น้อง โอ้โหเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวดูหลังต่อไปพี่น้อง ดูกันต่อพี่น้อง เยอะเลยพี่น้องเลย ไปดูหลังต่อไปครับผม พามาดูกับเหล็กพี่น้อง กับเหล็กกงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยังอยู่คือเดิมพี่น้องเอ้ย มีตัวมีแต้มติดแล้วนี่ กรงเหล็กก็อยู่คือเดิมพี่น้อง มีตัวมีแต้มเลย หลังนี่ พี่น้อง โอ้ หลังนี่พี่น้อง โอ้ โอ้โหหายพี่น้องเอ้ย โดนพี่น้องโดน มันจะเป็นลูกมันเนาะ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตแกะก่อน ผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นลูกมันจริงพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เรียบร้อยเลยครับ พี่น้อง เต็มหัวเลยพี่น้อง โดนลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนี่แต่ตัวใหญ่อยู่หน่อย อ่ะไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้องมาลุ้นกันต่อพี่น้อง มันก็น่าโดดดีนะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่คือเก่าพี่น้อง เป็นไม้ลำห้วยนะพี่น้องเนาะ ไหลลงมาจากเขาเลยพี่น้อง เสียงนกเสียงกาเต็มเลย พี่น้องน่าโดดดีนครว่า นี่พี่น้อง นครดักไว้เนาะ นครที่ดักทิ้งไว้พี่น้อง แล้วมันหลุดต้นคำเนาะพี่น้องเนาะนี่ ไม้ลำห้วยครับผม อ่ะไปดูหลังต่อไปครับผม อ่ะ มาตามกับเหล็กกันต่อพี่น้อง กรงเหล็กแล้วก็ บ่วงเนาะ ดูสลับกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมเอ้ยพี่น้อง นี่คืออะไรครับพี่น้อง พี่น้อง นี่คือเรียบร้อยดิพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับนี่พี่น้อง นอนอุ้มูเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ไม่เหี่ยวแล้วพี่น้อง เอา แต้มสองตัวสองมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง น่าจะเป็นลูกมันเลยพี่น้องเลยแต่ก็ยังถือว่าได้ตัวแล้วพี่น้องเนาะเอาไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ไปดูกันต่อพี่น้อง อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลย ก็ดักไว้ช่องนี้เนาะ อ้าวพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ โอ้โหนอนอุดปูดนอนอุดปูดโอ้ย แบบบ่าวฟรีตายแล้วนอนอุดปูดอ่ะแล้วก่อนขอแกะก่อนพี่น้อง โอ้โห ยกครัวแล้วมั้งนี่พี่น้องเลย แกะไม่ออกพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันข้างนอกเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเลย เอา เกะข้างนอก หลุดกันตามเลยพี่น้อง เอา มีผลงานละถือว่าลูกมันก็ถือว่ามีตัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คันนี้อยู่เฉยกลุ่มเลยพี่น้องเลย เอาคันนี้ก็อยู่เฉย ไม่ทำงานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปดู กรงเล็กพี่น้องที่กรงเล็กเนาะ โอ้กรงเล็กไม่เอาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ถ้าเข้ากรงเล็ก3ตัวนี่สวยๆเลยพี่น้องเลย กรงเล็กไม่ทำงานเลยพี่น้อง โอ้ เอาดูหลังต่อไปพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็ ครับผมพี่น้องก็ สำหรับการ <coughs> เก็บกู้เบ็ดเนาะพี่น้อง ก็ แล้วก็ที่ทิ้งไว้ เบ็ด กับ กรงเล็กกับเล็กเนาะ หลังที่มันไม่มีผลงานไม่ติดเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมาเก็บเบ็ดตอนค่ำนะมาเก็บทีเดียวเลย เผื่อปลาไม่กินกลางวันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับไม้หวยเนาะพี่น้อง ก็ มีตัวมีแต้มแต่แค่หนูพี่น้อง ต้องใส่ยกครัวแหละ ติดเกาะเดียวเลย3ตัวพี่น้อง หนู หน่อยรุ่นนี้ ก็จะเป็นหนูลูกมันประมาณหนูสักประมาณสัก เดือนครึ่งพี่น้องเดือนครึ่ง2 เดือนนี่แหละพี่น้อง ก็ สงสัยยกครัวเลยแหละพี่น้องเอ้ย ได้มา3ตัวนะพี่น้อง ก็พอได้ แกงพี่น้อง ตัวมันหน่อยแต่ก็ได้ตัวเนาะ อ่ะพี่น้องก็เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก็ จะให้ดูกันพี่น้องเนาะ3ตัว นี่พี่น้องผม ก็3ตัว3แต้มแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยรุ่นเดียวกันหมดเลยพี่น้องเลย คอกเดียวเลยนี่พี่น้อง ติดเกาะเดียวเนาะหนูยกครัวเนาะพี่น้อง อ่ะก็ พี่น้องก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ได้อย่างหนึ่งก็เป็นก็ ไม่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องได้อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า พอได้กับเขาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากผลงานนะครับเนาะ นครทัพราช หาอยากหากินแบบฟรีสไตล์เนาะผ่านช่องทาง YouTube เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูได้เห็นวิธีการ หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าวันนี้ ผลงานมันซับเนาะ มันซับ คุกแป้งเพซัดก็ยังถือว่า มีตัวมีแต้มอยู่พี่น้อง3แต้มถือว่าเป็นลูก ถึงจะถือว่าเป็นลูกมันก็ถือว่ามีตัว มีแต้มพอได้อยู่ได้กินไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ฝากผลงานเนาะ ผ่านทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะช่องทาง YouTube ของนกรทัพราช การหาอยากหากินก็ วันนี้ก็ถือว่า สิ้นสุดลงเนาะ พี่น้องก็จะมาเก็บกู้ตอนเย็นอีกทีหนึ่งพี่น้องเผื่อปลากินกลางวันเนาะ อาจจะทำเป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับ